2
เมื่อกี้ได้รถแล้วแต่ว่าเขาทำอย่าง
เขาไม่ให้สาดเขาบอกแบบนี้ไม่ให้สาด
ใช่ ลืมถ่ายค่ะ
ไม่เป็นไรนะคะเราสาดรถคันอื่นก็ได้
ใช
อุ๊ย่ รถอะไรอะ ดูนะคะเดี๋ยวกลับกล้องเห็นปะคะ ดู นี่ค่ะ
ตีมันหลอนมันบอก
กล้วย กล้วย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  ว้า EP 2นะคะ เล่นสงกรานต์ นี่ ถุงทองมาพี่ ถุงทองถุงทองถุงทอง ถุงทอง มาพี่ มาแล้ว มือกวาดตีมาลงมาเราซื้อ โอ๊ยมีคนมาส่งน้ำนะแต่ว่าหมาเห่า หมาเราเห่าเอง แล้วดูถนนตอนนี้ รถตอนไหนเราจะมา ตอนไหนเราจะมาทุกคน ตอนไหนเราจะมา มาพี่ เสียงป้าข้างบ้าน
น้ำแข็งใส่ให้ละแม่จะได้เย็นๆเนาะ
นั่นแหละครับป้าข้างบ้าน คนนั้นเลยค่ะ ป้าข้างบ้าน เพื่อนเรากับเราใครสวยกว่ากัน คอมเมนต์มาหน่อย ตอนไหนรถจะมา ใช้ป่ามาเนี่ย
ใกล้เต็ม EP 2ใกล้เต็มอีกแล้ว
รอดู EP 3ด้วยนะคะ มาพี่
จับมึงนี่มัน
มันก็สิกัดอยู่ตัวละเนาะ
ด้วย
มาพี่อย่าไปเอาเขาห่วย เป็นเจ้าอยู่แล้วมีสกัดให้มันสั่งให้มันสุขต้อง เราดู EP 3ด้วยนะคะ